อยากได้ท่าดิบค่ะอาจารย์ เพลงนี้มีท่าดิบอยู่
มือมา
4 ท่านะคะ
พลิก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 
เริ่มเลยนะคะท่าแรกง่ายๆมือไว้ที่เอวก่อนนะคะย่ำเท้าง่ายๆ8จังหวะตามสไตล์เราได้เลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8เอาที่ว่าเราว่าสวยอะค่ะจัดไปเลยค่ะแล้วก็ท่าที่2 Rocking Chair ค่ะหรือภาษาแอโรบิก Mambo 1 2 3 4 5 6 7 8ลองใส่แขนดูนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8อยากจะเซ็กซี่กว่านี้ 1 2 3 4 5 6 7 8อันนี้เป็นท่าที่2ส่วนท่าที่3เรียกว่า V step ค่ะ V step เป็นยังไงก็เหมือนแอโรบิกเลยค่ะเพียงแต่ว่าเราใส่ท่าทางตามสไตล์ของเราให้สวยๆนะคะจะใส่เป็น mini heart หรือจะใส่เป็นแบมือก็ได้นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8ประมาณนี้แล้วก็ท่าที่4นะคะท่าที่4เรียกว่า jazz box Jazz box เป็นยังไง มือไว้ที่เอวค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8
มือมาพลิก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  mini heart ให้อย่างเงี้ย นั่นแหละแล้วไปยาวไปหันหลังเริ่ม เพื่อนหันหลังแล้วค่ะเพื่อนหันแล้วค่ะ <laughs>